วันนี้ผมก็มาถึงสนามแล้วนะครับ นี่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้ตรงนี้เป็นที่ ขายของพอดีโอ้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี เสื้อต่างๆนะ
ซื้อได้สองตัวไปได้นี่
สามร้อยห้าสิบหรอ
เออนี่
โอ้ อันนี้เสื้อ งดลองสินค้านะครับทุกคน อ๋อสวย สวยมาก งดเปลี่ยนหรือคืนทุกกรณี เดี๋ยวไปเดินดูก่อน ถุงเท้าสตั๊ดนะฮะรองเท้าฟุตบอลบุรีรัมย์ กี่บาท เจ้าบาทหรอหนึ่งร้อยบาท โอ้ อ่านี่แหละครับ
ไปเยี่ยมเบิ่งก่อน
ทางเข้าเยี่ยมชมนะฮะก็ซื้อตั๋วตรงนี้
เข้าชมสนามติดต่อซื้อตั๋วนะครับเดี๋ยวเราจะออกกันนะครับตั๋วรอบนี้นะครับ
ครับ ตั๋วเข้านะครับผม <laughs> อืมน้องแบงค์นะ พี่โยง นี่พี่อุ้ม
ลุ้นลุ้นพี่เสือนะ
นี่ พี่อุ้มนั่นเองอะรอก่อนเข้าของนักกีฬาหรือเปล่า แต่เก่านะไหมมันเราเป็นทางเฮาของนักกีฬาเฮาเนี่ย
อืม
หรือว่าให้คนมาเยี่ยมชมเขานี่หรือเปล่า แต่ก่อนเนาะ
แมน มองหันหน้าเจออย่าง
ก็วันนี้เราจะเข้าเยี่ยมชมสนามด้วยกันทั้งหมดสี่โซนนะเริ่มต้นที่โซนแรก
เขาก็อธิบายนะครับ
สุดท้ายเลยคือ ห้ามเดินลงเหยียบหญ้านะถ้าใครลงเหยียบหญ้าแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับบุรีรัมย์สองทีมนี้รวมกันเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจนมาถึงปัจจุบันนะครับผมได้นะครับผมเป็นผู้จัดการเป็นโค้ชเป็น
อืม
manager ได้นะครับผมอ่า อันนี้ได้นะครับผม ถ่ายรูปถ่ายดูได้ปกติมากไม่ไลฟ์สดนะครับ
นี่ก็ถ้วยแชมป์นะฮะ นี่ อันนี้คือห้องแถลงข่าวนะฮะ เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายเดี๋ยวเรามาดู ที่นั่งก่อน อันนี้เป็นเสื้อปีต่างๆนะฮะนี่เป็นผ้าทั้งหมดเลย ตั้งแต่ ยุคนู้นแหละ
ไปก็ละ
นี่ถุงมือของ ใครไม่รู้ไป กองเต้เราไม่ใช่ <laughs> เฮานี่เฮานี่ สวนสนามกีฬานะฮะนี่เราจะเข้าไป เขาบอกว่าห้ามเหยียบหญ้า
ห้องตรวจสอบ
ชุดทีมเหย้านี่นี่ทีมเหย้า ทีมเหย้าก่อนนะ มันเป็นยังไง ห้องอบอุ่นร่างกายครับเขาไม่ให้เข้า นี้ห้องเปลี่ยนชุด ทีมเหย้านะฮะ ทีมเหย้าก็ทีมเรานี่แหละทีมบุรีรัมย์นี่แหละ ตอนนี้เหมือนเขาว่าเขาจะทาสีอยู่นะฮะ มันจะมีห้องน้ำใช่ไหมแล้วก็ห้องล็อกเกอร์ของ ทุกคนเลย
ยังไงประกาศให้เซ็นเซอร์
อืม ไป ไปต่อ ห้องมีห้องปฐมพยาบาลด้วยตรงนั้น มีห้องเปลี่ยนชุดเด็กเก็บฟุตบอลด้วยนะครับ
อันนี้ทีมเยือน
นี่บรรยากาศข้างใน รู้สึกเป็นนักบอลมืออาชีพยังไงไม่รู้ โอ้ ดูนะฮะบรรยากาศก่อน
อันนี้เราจะมาวางแผน ลูกทีมเรา
<laughs> นี่กระดานแผนนะฮะอันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องอะไรนะครับไปดูห้องน้ำดีกว่า มัน ห้องน้ำของนักฟุตบอลนะฮะ โอ้เหมือนเราเลย
พาไปว่ามีแต่นะ
อืม อันนี้ห้องอาบน้ำนะครับ โอ้มีอ่างด้วย โอเคไปต่ออ่าต่อไปเราก็จะพาไปดูเออ
แล้วเราต้องไปถ่ายรูปอยู่เจอกันไป
เออ ไปดูสนามนะครับ โอ้ย จ้าจะเลยกัน เขาบอกว่าห้าม
นี่มองมองนักบอลออก
ใช่ไหม ต้องนักบอล อันนี้ที่นักกีฬานั่งนะ สองฝั่งเลยตรงนี้เหมาะสุดแล้วครับ ที่จะดูบอล ชิเลโกนะโอ้เขายกไปแล้วมั้งเนาะ นี่นะทุกคน สนาม บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ข้างบนสุดก็จะเป็น ตราสโมสร ที่ไม่ขึ้นไปก็ขี้เกียจนะครับ มันมันเหนื่อยนะ เดี๋ยวเราดูนี้หนึ่งร้อยพอดีเลยว่ะ นั่ง ก็คือกฎเขาก็คือห้ามไลฟ์สดกันนะครับแต่ว่าเอาไปลงช่องได้นะครับทุกคน
แต่เป็นวิดีโอได้
ผมถามเขาแล้ว อัดวิดีโอแล้วก็เอาไปลงช่อง YouTube ได้นะครับ ซะ โคตรร้อน อ่าเราเยี่ยมชมสนามเสร็จเราก็จะมาถ่าย รูปนะฮะ โอ้
เห็นแค่หน้าใช่ไหมคะ
เอาเลย ซิมด้วยนี่
ถ้าพร้อมแล้วเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวนี้เราสบาย
อันนี้พี่ฮงนะฮะพี่ฮงเคยเจอตัวจริงอยู่
เรียบร้อยครับพี่สองหนึ่ง action ครับ เรียบร้อยครับพี่
อ่าเราก็ได้ที่ถ่ายรูปเมื่อกี้นะ
คุยดีๆหน่อย
นี่ทุกคน ผมเองนะครับอุดปูอยู่ นี่ข้างใน กี่บาท ห้ามลองสินค้าโอเคเขาถ่ายได้นะฮะไม่ได้ บอกว่า เอ่อ ห้ามถ่ายนะ มีเท่าไหร่ เสื้อบุรีรัมย์ สี่แปดร้อยสี่สิบนะครับอันนี้ มีเตียงด้วย เจ๋งฮะ อุ้ยพวงกุญแจ เสื้อ อันนี้เหรอ อันนี้เท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โอเคเลยแหละพอดี ตัวนี้อันนี้คือห้าร้อยเก้าสิบนะโอ้อันนี้สวย นี่สวยมาก ต้อง นี่นะฮะเป็นจอ เทียนครับ นี่คือลูกบอล
ที่ไปเตะ
มันคืออะไรวะ อันนี้เป็น power bank นะทุกคน เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับ power bank ของตาสโมสรบุรีรัมย์ยี่ห้ออะไรเนี่ยอะไรนี่แหละ อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะฮะผม กระเป๋าเป็น จับได้ไหมเนี่ยจับได้แต่ห้ามลอง อันนี้เป็นแก้วน้ำเนาะทุกคน สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับทุกคน อันนี้ ร้อยเก้าเก้านะครับผมนี่ อันนี้เป็นลง พิมพ์เสื้อหรือเปล่าแบบว่า เราสั่งเสื้อแล้วให้สกินข้างหลังให้ ลูกบอลเหลือสองหน่วยนะฮะ ขนาดเท่าไหร่เนี่ย เชดดูสูงเลยว่ะ โอเชด สั่งสีกรม เอ็ม หนึ่งตัวนะฮะ ซื้อให้ลูกน้อง <laughs> ผมลืมมาถ่ายข้างหน้า ทางเข้านะ นี่ ไปดูนู้นดีกว่า นี่คือข้างหน้านะครับ พอละถ่ายแค่นี้แหละขี้เกียจเดิน ขี้เกียจเดินไป ไม่เหนื่อย ดูนี่ครับข้างหน้าเราก็พามาดูสนามเรียบร้อยแล้วนะ สวัสดีตอนเย็นนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะอยู่ร้านตำกระเทยวันนี้เราก็สั่ง ทุก ตำหอยแครงเอ้ยไม่ใช่สิเรา
ยูสกลกับมี
เราหอยแครง ต้มแซ่บกระดูกอ่อน กระดูกหมู
กระดูกหมูอ่อน
แล้วก็ผัดไทย นะครับโอ้กินก่อนละ
เปิดเป็นไหมวะ แม่ขอ
น่าเพลิน คือที่ไหน ทำไมมีเสียงเลยวะ เราอยู่ที่นี่นะฮะ หลังสนามช้าง หลังสนามช้างก็จะมี โอ้โห นี่เลยทุกคน เข้าไปได้ไหม ฮะ
ไปได้มีคนอยู่คุณไปดิ
ไป เข้าห้องว่าอย่าง อันนี้ที่ไหน <laughs> เดี๋ยวดูใน Google ก่อน <laughs> มันคือซีเลอร์นี่นะ ปราสาทหินพนมรุ้งจำลอง อันนี้นะ
เออ
ปราสาทหินพนมรุ้งจำลอง แล้วเราเดินดูอ้อมๆรอบๆ เขา เขามีทางเดินให้ด้วย โอ้ย กะวายู อันนั้นอะไรล่ะ ไปดูก็ไม่ได้นะมันมืดต้องมาตอนเช้าเนาะ เราเดินเหยียบหญ้าไปเลย ก็เราก็ จะไปตลาดต่อนะฮะเพราะว่าตลาด ถนนคนเดินซอกกาวมันไม่มีนะครับวันนี้ เขาไม่ได้เปิดนะเราจะไป ท่านอะไรนะตลาดไนท์ซอกกาวกัน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดไนท์ซอกกราวนะฮะ ก็คือนั่งรอตำ หอยแครงข้าวโพดอยู่
ทำข้าวโพดหอยแครง
เออตำข้าวโพดหอยแครงอยู่เพราะว่า เราไม่อิ่ม น้องดูอะไรอ่ะ อันนี้คือ ได้แล้ว แซ่บอ่ะ แซ่บ เด็ดวันนี้ก็ น่าจะหมดแค่นี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปลูกชิ้นยืนกินกันนะครับ มีร้านเด็ดอยู่นะ โอเค ไปดิปัญหา นี่ครับผมลูกชิ้น นี่ โคตรหลายเลย
ได้หมดเลย
อ๋อ
อยากทานที่รถหรือทานหน้าร้าน
เดี๋ยวว่าจะ เอาไปทานที่รถ
อ่ะบุฟเฟ่เลยลูก
นี่ร้านนี้ก็จะมีผักบุฟเฟ่นะครับกินหน้าร้าน
ขาวแดงป่ะเนาะ
ฮะ นี่ได้แล้ว กินเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วนะครับทุกคนก็ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตาม กินไปด้วยปิดคลิปไปด้วย โอเคบ๊ายบาย